นี่เป็นขั้วบวกครับ บวกเป็น common anode ครับผมต่อตรงขั้วหลอดเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมทำเป็น ขั้วเสียบนะครับผมตรงนี้ต่อไฟบวก 12 โวลต์ครับ นี่เป็นขั้วเสียบ อันนี้ไฟบวกมาเข้าบวก 12 โวลต์ตัวนี้เป็น บวกลบ 12 โวลต์ครับผม ผมจะลอง เสียบ ที่ขา ตัว driver นะ เมื่อยังไม่ได้ใส่ IC นะครับ เมื่อยังไม่ได้ใส่ IC พอเสียบ ไฟจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้าไปก็ หลอดจะติดทั้งหมดนะครับ ใช้ได้ครับผมเดี๋ยวจะมาลองเขียนโปรแกรมกันครับ